ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมา วางแนวทางลาวค่ะ แล้วก็มาสอนน้องๆด้วยค่ะ น้องๆเตรียมสูตรกันนะคะ ขั้นแรกเนี่ยให้น้องๆเอาฮานอยและสูตรลาวมาตั้งค่ะ มาเทียบกันค่ะ นะคะ ให้น้องๆดูนะคะระหว่างอ่า เอ สอง เอ สาม เขามีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าตัวแรกค่ะ ตัวแรกของ เอ สอง และ เอ สาม นะคะ ตัวแรกของ เอ สอง และ เอ สาม ค่ะ แล้วน้องๆก็มาดูที่ฮานอยนะคะฮานอยนี่ เอ เจ็ด เอ หนึ่ง เอ เจ็ด และ บี หนึ่ง ค่ะ ว่าเขามีตัวอะไรที่ชนกันค่ะ ดูนะคะ มีตัวอะไรมั่งเอ่ยที่ชนกันน้องๆรู้แล้วเนาะว่าตัวอะไร อ่าทีนี้เราก็จะมาดูที่อ่า สูตรอ่าฮานอยอ่าสูตรลาวนะคะสูตรลาวนะคะเราก็จะมาดูที่ว่า เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เขามีตัวอะไรชนกันคะ นะคะน้องๆดูนะคะ เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เขามีตัวอะไรชนกัน อ่าแล้วก็ทีนี้ลงมา เอ เจ็ด และ อ่า เอ หก เขามีตัวอะไรชนกันคะ เอ เจ็ด และ เอ เจ็ด และ B บี หก ค่ะ เอ เจ็ด และ บี หก ค่ะว่าเขามีตัวอะไรชนกันคะ มีตัวอะไรชนกันเอ่ย นะคะและให้น้องๆเนี่ยย้อนมาดู อ่า สูตรฮานอยค่ะสูตรฮานอยมาสูตรฮานอยกันค่ะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ เจ็ด เขามีตัวอะไรชนกันมั่งคะ นะคะ แล้วก็มา B บี หก ค่ะ เขามีตัวอะไรชนกันมั่งคะ เพราะว่าหวยลาวเนี่ยเขาเป็นหวยโดดแล้วหวยขี้ล็อกมาก ซึ่งเราก็ต้องจับแบบนี้ค่ะน้องๆขา นะคะ น้องๆได้แล้วเนาะน้องๆดึงตัวเด่นออกมาแล้วใช่ไหม เหมือนอย่างที่ป้าวันบอกอะ เนาะ ซึ่งถ้าน้องๆดึงมาแล้วก็โอเค เดี๋ยวป้าวันจะพาไปลุยลาวค่ะวันนี้ มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ เอาค่ะน้องๆคนไหนสนใจสูตรไทยนอยลาวต่างประเทศทุกประเทศก็ แอค ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะคะ ดับเบิลยู เอ เอ็น สองสองสี่ห้าห้า ค่ะ จองสูตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธูปพี่ไข่นะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีค่ะ สนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เข้ามานะคะ สนใจอันไหนก็ทักอันนั้นเข้ามาค่ะ เอามาค่ะป้าวันจะพาไปลุยพี่ราวละ มาไม่มาป้าวันไม่รู้ <laughs> แหมพูดซะน้องๆไม่มีกำลังใจเลยเนาะ เออป้าวันนี่ป้าวันหยอกหยอกหยอก เราเนี่ย เวลาเราทำสูตรเนี่ย เลขจะมาไม่มาเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองรู้ไหมลูกๆ รู้ไหมคะ การที่ว่าเราจะเป็นแอดมินที่ดีหรือว่าการที่ว่าเราจะทำสูตรที่ดีเนี่ย เลขจะมาไม่มาไม่รู้ แต่เราต้องมั่นใจในสูตรของเรา เราไม่ต้องไปวอกแวกละหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องไปเอาเลขคนอื่นมา ถ้าว่าวันไหนที่เราไปเอาเลขคนอื่นมาปนปั๊บเนี่ย บางทีสูตรเราเนี่ยเข้าดีมาก อ่า ทีนี้เราพอเราไปดูเลขคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราแบบลังเลอ่ะ ซึ่งพอถ้าเราลังเลปั๊บเนี่ย จบเลยทีนี้ ไม่เหลือละ ไปหมด จริงๆแล้วเราจะถูกกับกายที่ว่าเราไม่ถูกนะคะ ซึ่งป้าวันเนี่ยไม่เคยเลยที่ว่าจะไปดูใครจะไปเอาสูตรใครมาไม่สนใครจะมายังไงเรื่องของเขา ป้าวันไม่เคยไปดูใครเลย ถ้าเข้าไปดู YouTube ป้าวันจะไปดูหนังค่ะป้าวันเป็นคนติดหนัง ไม่เคยไปดูของใครเลย เพราะว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ทุกสำนักไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งท่านเก่งค่ะ แต่ป้าวันนะกลัวเขวค่ะ ถ้าเราเข้าไปดูแล้วเนี่ย แบบไหนเราต้องเขว เขวแน่นอน ซึ่งทีนี้พอเรากลับมาดูสูตรแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่มั่นใจละ อ่า พอเราไม่มั่นใจอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ น้องๆขา ฟังป้าวันนะคะ เวลาทำสูตรเราจะเป็นแอดมินที่ดีเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นจะให้เลขอะไรก็เรื่องของเขานะคะ อืม ตอนนี้ป้าวันก็จะเอาที่ศูนย์นะคะ และสี่ค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว่าเลขเราเนี่ยชนอยู่ที่ตัวไหน เห็นไหมคะน้องๆขาน้องๆเห็นเนาะว่าเลขป้าวันเนี่ยชนอยู่ที่ตัวไหน เดี๋ยวป้าวันขอดูสูตรแป๊บ บัมบิบัมบัมบัม บัมบิบัมบัมบัม ป้าวันจะเน้นตัวไหนป้าวันเน้นสี่ให้ดีกว่า มาไม่มาป้าวันไม่รู้แต่สี่กับศูนย์เนี่ยน้องๆอย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าแบบไหนเนี่ยเขามาอยู่แล้ว นะคะเขามาด้วยกันนะคะน้องๆอ่าป้าวันได้บอกไปแล้วเนาะน้องๆรู้หรือยังคะ อืม ป้าวันให้เอาทั้งสองตัวเลยนะคะเนี่ยศูนย์กับสี่เนี่ย ป้าวันเขียนให้ก็ได้ โอกาสที่เขาจะมาด้วยกันน่ะมีสูงมากรู้ไหมคะ แล้วก็สี่ห้า สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ห้าสี่เก้า เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ประวันชอบค่ะ นี่นะคะ เอาค่ะมาไม่มาประวันไม่รู้อันนี้น้องๆก็อย่าทิ้งนะคะ มาไม่มาประวันไม่รู้ค่ะอ่ะน้องๆค่ะแคปค่ะ แคปนะคะ ลาว วันนี้วันที่เจ็ดเนาะลาวที่เจ็ด เดือนสาม หกห้า ค่ะลาวค่ะ ลาวพัฒนา มาไม่มาป้าวันไม่รู้น้องๆก็ดูนะถ้าว่าได้จากอ่าฮานอยแล้วจะไปลาวก็เบาๆกันนะคะ แค่ซื้อเล่นๆดูตัวเลขก็พอแล้วถ้าเราได้นอยแล้วอ่ะ ซึ่งเราก็อย่าอย่าไปทุ่มนะคะเพราะลาวเนี่ยมันเป็นเลขที่ว่าโดดนะคะ แต่ตัวเด่นป้าวันน่ะมันไม่ค่อยหลุดค่ะ แต่ตัวจับคู่เนี่ยวันนี้ป้าวันไม่รู้ค่ะว่าเขาจะมาด้วยกันได้ไหม หรือว่ายังไงนะคะยังไงก็ดูเนาะ แต่ตัวเด่นเนี่ยไม่หลุดอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้อาจจะมาด้วยกันก็ได้ค่ะ เพราะว่าในสูตรป้าวันเนี่ย ซึ่งป้าวันนี้จับกระโดดจับกระโดดมาใส่กัน เขาก็จะเด่นอยู่ที่ศูนย์และสี่ค่ะแต่ป้าวันเน้นให้ให้ที่สี่ จริงๆแล้วป้าวันก็อยากจะเน้นให้ที่ศูนย์นะเพราะว่าศูนย์เนี่ยเขาไปชนอยู่ที่สูตรฮานอยนะคะสูตรฮานอยค่ะชนศูนย์ค่ะ มันมาทั้งสี่และศูนย์ค่ะนะคะลาวอ่ะ นะคะน้องๆชอบตัวไหนก็จัดค่ะชอบสี่ก็เอาสี่ชอบศูนย์ก็เอาศูนย์ค่ะ แต่ว่าเขาจะมากับตัวไหนนั้นป้าวันก็ไม่รู้นะคะ อาค่ะน้องๆแคปค่ะ โอ้ยังไม่ถึงสิบนาทีเทีย เดี๋ยวให้ป้าวันโม้อีกแป๊บหนึ่ง ขายของดีกว่าเนาะโม้อะไรอีกอะ เอาค่ะน้องๆสนใจก็ เอ็กซ์ ไอ ดี ไลน์ มานะคะ ไม่สนใจก็ผ่านค่ะนะคะ <laughs> อันนี้ค่ะ ธูปพี่ไข่ค่ะสนใจก็ทักไลน์เข้ามานะคะ ไม่สนใจก็ผ่านค่ะนะคะ ซื้อปีนี้ใช้ยันถึงปีหน้าค่ะเอาค่ะ อืมสิบนาทียังโอเคถ้าไม่สิบนาทีป้าวันเอาลง YouTube ไม่ได้อะค่ะน้องๆเข้าใจเนาะ โอเคนะคะป้าวันก็จะไปแล้วค่ะถ้าน้องๆไม่เข้าใจน้องๆก็ลองย้อนเข้าฟังดูหลายๆครั้งนะคะว่าสูตรลาวน่ะป้าวันจับตัวเด่นตรงไหนต้องเอาสูตรนอยมาเทียบคือสูตรไหนนะคะ นะคะ น้องๆย้อนเข้าฟังดูนะคะแล้วก็ทำสูตรออกมาแล้วก็เขียนตั้งไว้ซึ่งสูตรสองอ่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสูตรเนี่ยเขาจะแม่นมากค่ะ นะคะเขาจะแม่นมากถ้าเขาจับลาวนะคะก็จะมีอ่า สูตร เอ หนึ่ง นะคะแล้วก็ เอ เจ็ด นะคะฮานอยค่ะอันนี้ฮานอยนะคะสูตรฮานอยนะคะสูตร เอ หนึ่ง สูตรฮานอยนะคะสูตร เอ หนึ่ง ค่ะ อ่าสูตร เอ เจ็ด ค่ะแล้วก็ บี หนึ่ง ค่ะชุดฮานอยนะคะน้องต้องเอาตัวเลขของฮานอยทำนะคะถึงจะเอามาเทียบลาวได้ค่ะ นะคะ นะคะ อ่าแล้วก็ตอนนี้เราจะมาชุดลาวแล้วค่ะลาวนี่ก็จะมีอ่า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ค่ะระหว่าง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนี่ยเป็นตัวเลขที่ว่าค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็มา เอ หก เอ เจ็ด ค่ะ นะคะลาวนะคะอันนี้ชุดลาวนะคะแล้วก็ เอ หนึ่ง แล้วก็ลงมาที่อ่าไอ้ไม่ใช่ บี หนึ่ง ค่ะอันนี้ชุดลาวนะคะ บี หนึ่ง แล้วก็ บี หก ค่ะ ให้น้องๆจดตั้งไว้นะคะซึ่งค่อนข้างที่ว่าจะแม่นยำอะค่ะเลขเด่นนะคะแต่สองตัวเนี่ยป้าวันจะจับถูกไหมไม่รู้นะคะ แต่คิดว่าไม่พลาดอะแบบไหนต้องมีมาให้เห็นชุดหนึ่งอะค่ะ นะคะน้องๆก็สังเกตดูเนาะว่าป้าวันเนี่ยเอาไปจับกับชุดไหนย้อนรอยชุดไหนป้าวันเอามาจับกับอ่า ชุดนอยไหมอะไรไหมน้องๆก็สังเกตดูนะคะ เพราะว่าเลขลาวเนี่ยมันเด้งค่ะแต่ชุดนี้ป้าวันย้อนเอามาจับของงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาซึ่งก็ได้อยู่ที่สี่หก ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมคะ งวดที่ผ่านมางวดของวันที่สี่นะคะ งวดของวันที่สี่เดือนสามวันศุกร์นะคะ ซึ่งป้าวันก็ได้เอาสี่และศูนย์มาจับอ่า เอ เจ็ด ค่ะ ป้าวันเอาย้อนเอามาจับค่ะ นะคะ ย้อนเอามาจับงวดที่ออกวันที่สี่วันศุกร์ค่ะ เอามาจับที่ เอ เจ็ด นะคะ ของเก่าค่ะป้าวันเอาเข้าไปจับสูตรเก่าค่ะนะคะ อะค่ะน้องๆค่ะป้าวันก็จะไปแล้วเนาะน้องๆเข้าใจแล้วเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนดูหลายๆครั้งแล้วก็จดตามที่ป้าวันบอกนะคะ ว่าลาวชุดไหนที่เราจะจับตัวเด่น ถ้าเราได้ตัวเด่นมาแล้วเนี่ยการจับคู่ไม่ยากค่ะนะคะเอาค่ะน้องๆค่ะป้าวันจะไปแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องๆโชคดีโชคดีได้มีเงินมีทองใช้กันเนาะ ยังไงก็ น้องๆที่ชื่นชอบหวยลาวชื่นชอบฮานอยก็พบกับป้าวันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะป้าวันขอพักก่อนค่ะ เพราะว่าป้าวันต้องไปทำหวยไทยก่อนนะนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะ น้องๆที่ชื่นชอบหวยลาวหวยฮานอยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีโชคดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ